ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูพันธุ์ตุลาการคลิปนี้มาดูผัดเห็ดใส่หมูแดดเดียวค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ใบโหระพาใส่ต้นหอมค่ะ แต่ต้นหอม แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะมีเต้าเจี้ยวมีซอสฝาเขียวมีพริกกระเทียมค่ะตะไคร้รากผักชีมีหมูแดดเดียวด้วยค่ะเอามาดูกันเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะ น้ำมันตั้งกระทะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พริกกระเทียมข่าตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ผัดให้หอมๆเนื้อลงไปผัดต่อ หมูแดดเดียวนะคะไม่ได้ใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อย เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวกับ ซอสฝาเขียว น้ำปลาน้ำตาล ผงนุ น้ำล้างครก ใส่ลงไปค่ะ ให้เดือดสักหน่อยนึงค่ะนี่ค่ะ หมูชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ตัวหลักคือ อะไรคือไอ้นั้น เห็ดนะคะ เอาผ้าจับนะเอาผ้าจับแล้วเทเลย ใส่เห็ดลงไปเอาผ้าจับแล้วเท จ้ะเอาใส่ถ้วยไว้คุณฤทธิ์ค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่ถ้วยไว้เอามาใส่ถาดนี้เลยค่ะ จะเป็นเมนูต่อไป อ่ะปิดฝาไว้อบไว้ก่อน นั่นแหละเอาใส่เลยค่ะ น้ำกะทิเทใส่ พริกนี้มาผสมพริกแกงเขียวหวานสีเขียวนะคะ เมนูต่อไปแกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานหมูแดดเดียว ตอนนี้เรากำลังอบเห็ดไว้อยู่ คุณฤทธิ์คะ ต้นหอมได้ยัง ผู้ช่วยมือหนึ่งค่ะคุณฤทธิ์ตุลากัน ผู้ช่วยมือหนึ่ง ครับ กุมพันไม่ได้ลวกเห็ดก่อนเพราะนั้นก็ใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเห็ดอันนี้สุกยากอยู่ ชิ้นใหญ่ อบไว้ก่อน แต่ก็ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็สุก เอานี่ใส่เท่านั้นนะ แล้วก็ มะเขือใส่มาเลยค่ะ มะเขือน้ำกะทิ พริกแกง เขียวหวาน โอ้ จะพอเหรอ
ก็ใส่เพิ่มเติมเอา
โอ้ พี่ไปเอาพริกแกงมาก่อน
ถ้วยใหญ่เพราะว่ามันเต็มถาดเต็มจาน
เสร็จแล้วค่ะ เห็ดเราสุกแล้วค่ะนี่ค่ะเห็ดเราสุกแล้ว ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะปึ๊บ ใส่ใบโหระพาใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะปึ๊บ นี่ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะพี่น้อง ผัดเห็ดใส่ใบโหระพาใส่ต้นหอมใส่หมูแดดเดียวค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะอร่อยเลิศเลยค่ะ ตักใส่จานค่ะ